สวัสดีจ้า วันนี้แพรจะมาทำกะปิน้ำปลาหวานนะทุกคน แพรรู้สึกอยากอะไรเปรี้ยวๆ นะ อันนี้เฮาก็มาหั่นหอมเด้อจ้า หอมนี่แฮ่งใส่หลายแฮ่งแซ่บเด้อทุกคนจ๋า หั่นตามใจชอบเลย ตอนใหญ่ ตอนน้อย ตอนบาง แล้วแต่เลยจ้า แพรมักบางๆ แต่แพรก็สิใส่หลายๆ แต่ก็ตอนนี้แสบตามากเลยทุกคนจ๋า พอหั่นหอมเสร็จแล้วเฮาก็มาตั้งกระทะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดแก๊สเด้อจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยจ้า หรือว่าน้ำตาลบักพร้าว หรือน้ำตาลหยังก็ได้ที่ทุกคนมีเนาะจ้า ใส่ไปตามใจชอบ อันนี้แพรบ่ได้แบบมีปริมาณเท่าใดให้เด้อจ้า ใส่ตามใจ อันนี้เขาเอิ้นว่ากะปิเคยเด้อจ้า มันสิเป็นมีกุ้งตัวน้อยๆ นำ แล้วนี่ก็กะปิธรรมดานี่ล่ะจ้า เฮาก็ใส่น้ำปลา เอ้ย น้ำเปล่าไป 2 ทัพพีนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดน้อยเพื่อให้มันแบบหอมน้ำปลา เพราะว่าเขาเรียกว่ากะปิน้ำปลาหวานเนาะทุกคนเนาะ นี่เฮาก็สิละลายน้ำตาล ละลายกะปิให้มันเข้ากันเด้อจ้า คนๆๆ ให้มันละลายไปเลยจ้า กะปิเคยอันเนี้ย มันสิเป็นกุ้งตัวน้อยๆ เด้อจ้า ลองหาซื้อมาใส่ มันสิบ่ค่อยเค็มปานใดจ้า แซ่บ เฮาก็ละลาย พอทุกอย่างเริ่มละลายเข้ากัน เฮาก็สิเปิดแก๊สเด้อจ้าทุกคน แก๊สเฮาสิใช้ไฟเบานะจ๊ะ ค่อนข้างอ่อนเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเฮาใช้ไฟแฮงอะ เหมือนน้ำตาลเวลาเฮาเก็บไว้เนาะจ้า มันสิตกผลึกเหรอ ตกผลึก แพรก็เอิ้นบ่ถูกจ้า พอเฮาตั้งไฟเสร็จแล้ว เฮาก็ใส่พริกป่นตามใจชอบเลย มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่เผ็ดมากก็ใส่นิดเดียวเด้อจ้า อันนี้แพรก็บ่ใส่หลายเนาะจ้าเนาะ แพรสิแบบ ค่าใส่หลายมันสิกินได้นิดหน่อยเนาะ คันใส่บ่หลายเฮาสิได้กินได้เรื่อยๆ นี่ เฮาก็รอให้มันเดือด พอเดือดแล้วเฮาก็คนนิดหน่อย แล้วก็ปิดไฟไว้แล้วจ้า รอให้มันเย็น ถ้าเฮาเฮ็ดวิธีนี้ เฮาสามารถเก็บได้โดนจ้า เอาเข้าตู้เย็นได้จ้า นี่พอมันเริ่มเย็น เฮาก็ใส่หอมลงไปเลยจ้า ก็คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวไปหาบักม่วงกินจ้า เป็นตาแซ่บ น้ำลายไหลแฮงทุก